งานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อและงานกาชาดของหนองคายเริ่มแล้วไปลุยกันเลย
และพระเจริญราชเดช ยกกองทัพไปสมทบ กองทัพใหญ่ที่เมือง
ทั้งหมดจัดแถว พักเข้าหน้าเอ็น พักเข้าหลังเย็น ยิงจบเย็น
กรมฝรั่งแม่นปืน กรมทหารมาลา กรมสัสดี กรมเรือรุ่ง ต่อมา คณะกรรมการจังหวัดหนองคาย เห็นว่าที่ตั้งอนุสาวรีย์ที่เดิมเป็นมุมอับ ไม่โดดเด่น จึงย้ายมาสร้าง อนุสาวรีย์องค์ใหม่ที่นี่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
แล้วทำไม กรมหลวงท่านถึงต้องย้ายกองทัพ ไปตั้งที่เมืองอุดรล่ะครับ
หลังเหตุการณ์ รัตนโกสินทร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สยามประเทศ ได้ทำสนธิสัญญา กับฝรั่งเศส ว่าเมือง มีกองบัญชาการกองทัพ ในประเทศ
ตุ๊กตาตัวใหญ่ได้ ลุ้นรับกันได้ค่ะสักรอบสักตาโชคดีมีดวงมีโอกาสลองมาเล่นบิงโกกันได้ นะบิงโกแจกแจกตุ๊กตาตัวใหญ่นะที่นอนผ้านวมก็เลือกได้ บิงโกเล่นง่ายแต่บิงโกเล่นง่าย
เอานี้แล้วกันครับ
หนองคายนี่เองอยู่หนองคายนี่เองครับ